นี่ เป็ดของใครเอาป่ะอยากได้ป่ะ อยากได้ป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดที่ไหนนี่มา เฮ้ยมีเสียงด้วย อยากให้ดูครับว่าของเล่นที่มะขวิดครับ พี่นัทส่งมาให้ เป็ดน้อย เฮ้ยยัง เว้ยยังเว้ยเฮ้ยขอไว้ขอ เฮ้ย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 เสียงเว้ยมีแรงเว้ยเฮ้ยมีแรงเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็ดเอาเป็ดมาเอาเป็ดมาเฮ้ยแรงเว้ยแรงเว้ยโอ้ ยแรงพี่แนทสภาพพี่แปดพี่แนทจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสิ้นชีพแล้ว ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้โอ้ยโอ้ยเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตแล้วรอก่อนรอก่อนอ่ะล้างรอตรงนี้นั่งรอตรงนี้นั่งรอนั่งรอนั่งรอนี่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  นี่เมื่อวานน้องไอฝากขนมมาให้ นี่ขนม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 เอาเปล่าขนมเอาเปล่า เอาไหมอ่ะไม่เอาเหรอขนมไม่เอาเหรอเอาก็นั่งรอนั่ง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 ลงนั่งลงรอป่าตรงนี้นะลูกรอนะอยู่นิ่งๆนะ รอ รอ รอเฉยๆก่อนรอ อย่าเพิ่งมา รอ รอเก่งมาก โอ้โหสั่งได้ด้วยนะ นี่ พรุ่งนี้เลขเด็ดมาแล้ว พี่แนทบอกว่าจะให้เป็ดต้องเลขเด็ดๆมาด้วยนะ นี่ไหนดูดิ ไอส่งอะไรมาให้ นี่ โอ้โห ไก่ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่จริง ชิ้นใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่ไหมใหญ่ อยากกินไหม อยากกินพี่ อยากกินก็ต้องเลขเด็ดก่อนเลขเด็ดก่อนขอปังปัง ขอปังปัง อ่ะ ไปเอามา ไปเอามา โอ้ยยกไม่ไหวโอ้ยเมื่อวานว่ายน้ำ เลือกหน่อยเลือกไม่เลือกเลยเว้ย ข้าแบบไม่เลือกเลยไหนอะไหนไหนไหน ไม่เห็นเลยอะไหน เลือกสิเลือกไปเอาเลขมาเลขมาเลือก โอ้ เลือกเลือกเลือกเอามาเลือกมาเลือกมาเลือกเลือกโอ้โหมีการคนด้วย มาแล้วครับ เจ้าแม่จัดให้แล้วครับเลขนี้ เจ้าแม่มาดูทางนี้ ใช่ไหมคะ7เนี่ย แน่นอนชัวร์ ยืนยัน <laughs> มาแล้วครับ